สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction เอ็ม วี ของน้อง
โฟร์อีฟ
ถูกต้อง
มาแล้ว
กับ Salsa No Drama
No Drama
เออชื่อเพลงเลิศเลิศเลยนะ
จริง
นะเดี๋ยวเราไป
ดูกัน
ดูกันดีกว่าว่าเพลงจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืม
เพลงแนวไหน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ ให้เราด้วยนะคะ
ฝาก Membership ด้วยนะได้ดูคลิปก่อนใครกันพิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า และมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจเพื่อด้วยนะคะ
ครับผม
ไปงับไปดูกันเลย โอ้
สวยจัง
เออ
อยากลองตัวจริงแต่ก็ดราม่า The go too deep is a drama จริงจังเกินไปจริงใจก็เจ็บ Move your hips let it slip
มีกลิ่นละตินนะเพราะว่าซาซา
สวยใช่
จริง
ไปเต้นตามดราม่ามันเต้นตามซาซาให้เสียงมันบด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 
เออ เออ
โหสวยจังเลย
อยากไปสเปนเลยอะ
เนาะ มาดริด เออ
แต่สวยเนี่ย
เนาะฉากเข้ากับเพลงมาแบบ setting อะไรอย่างเงี้ย location อย่างเงี้ย
เลิศว่ะ
มีความละตินแบบสูงมาก
โอ้โหสวยมาก
จริง
หัวใจและเดินเข้าไปพร้อมแสงไฟบนเวทีนี้มีแต่เราแต่มันจะเก็บเอาไว้ในเงาเมื่อดนตรีมันคว้าขึ้นมาผู้หญิงก็ลุกขึ้นคว้าบัลลังก์ได้เจอจะ cry you
เออ
ว้าว
They try to break you, you love and play. And scars are written in
สวยจังเลย
เลิศมาก
inner ทุกคนเลิศ
จริง
เคยจมกับคำที่เขาว่าเคยเชื่อว่ารักต้องมีน้ำตา แต่วันเนี้ยฉันก็ยีดราม่าจริง เป็นตัวบีบเป็นพลังของผู้หญิง Let it burn, let it break to fake ฉันอยู่ไปในเพลง
เอ อ
ใจจะมาแต่ไม่จริง Cause queen don't beg we reign ชูมือขึ้นฟ้าแล้วก็ใส่ drama เปิดไฟในใจให้เกินแรงกว่า
เออ
แค่ใจเราอยากรู้ใครก็อยู่จังหวะนี้ไม่ได้ อย่าไปเต้นตามดราม่ามาเต้นตามซาซาให้มีมันบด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 บางน้ำตา Who's that
แบบ
harder?
เราทำได้เลย
เออใช่เราต้องทำได้เต้ย
อย่าไปแค่ว่าใครจะว่าให้จังหวะเยียวยาซ้ายขวายกหัวและหมุนตัว
แบบเข้า เข้าคลาสซุมบ้าแล้วมีเพลงนี้ เออว้
เออ
เอ้
าว
ว้าวเป็นกระโปรงพริ้ว
ยโชว์โปรงโอ้ยแต่ซาซ่าต้องต้องมีนะกระโปรง่
ใช เออเลิศ
อย่าไปเต้นตามดราม่ามาเต้นตามซาซา
เออ
Baby ต้องบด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 บังน้ำตา
บท
บดบังน้ำตา
สวยอ่ะ
อย่าไปแค่ว่าใครจะว่าให้จังหวะเยียวยาซ้ายขวาโยกหัวและหมุนตัว
เออ
โอ้ยเลิศอ่ะ
โอ้โห เลิศ
โอ้ยสวยอ่ะสวยเลย
ว้าว
สวยจริง
ว้าว
เลิศมากค่ะ
โอ้โห เก่งจังเลยอ่ะ
จบไปแล้วเลิศมากเอาตรงฉันได้
เขาชอบทำเพลงอะไรใหม่ๆเนาะ
ฉันได้กลิ่นมะกอกกลิ่นส้มเพราะว่ามันเป็นเมดิเตอร์เรเนียน
เออมาตินเมดิเตอร์เรเนียน
ละติน
ลาต
เลิศิ
น
เออ
แบบกระโปรงแบบ
ต้อง
feel แบบอยู่
พลิ้วๆ
ต้อง
สเปน
เออ
ไปสเปนแหละ
ทัดดอกไม้
เออ
ทัดดอกไม้
ที่หู
จริง
อะไรอย่างเงี้ย
แบบเลิศ
อยากไป
เนาะ
เลิศมาก
เออ โอ้ย
แล้วเขาก็เก่งมากนะกับ
เขาชอบทำชอบทำอะไรใหม่ๆเนาะแบบชอบลองอะไรใหม่
เออกับกับการ กับการเอาแบบเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยไปใส่ในทำนองที่มันมี
ๆใส่ มาเออ ซาซ่ายาก
ใช
ความ
นะ
่
เป็นแบบละตินแล้วแบบเออดีมันได้อ่ะ
อืม
จริงจริง
นึกออกปะ
ใช่อยากความจริงซาซ่า
คือแบบเขา พยายามที่จะนำเสนอสไตล์ใหม่ๆให้
อะไรใหม่ๆเนาะ
จริงอะไรใหม่
เรา
ให้เราเสิร์ฟให้เสิร์ฟให้พวกเรา
ใช่คือการที่เอาแบบการที่ T-Pop เอาสไตล์ดนตรีอื่นๆมาผนวกกับกิมมิคของที
ๆอืม
T-Pop อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
สนุกนะนี่ชอบ
ก็คือสนุกมากคือเราเรารู้สึกว่ามันเป็นความแปลกใหม่ความหลากหลายแล้วก็มันทำให้มันตื่นเต้นกับวงการเพลงของเราที่จะได้เห็นสไตล์ใหม่ๆคอนเซปต์
อืม ใช่
อืมอืม
ใหม่ๆรูปแบบใหม่ๆซึ่งโฟร์อีฟ
ให้มันได้ว้าวนะเสิร์ฟตลอดไม่พัก
เสิร์ฟแบบตลอดจริง
จริงเนาะมีหลายแบบมากเลยเนาะ
นี่คิดมาตลอดปีอะน้องออกมากี่เพลงแล้วอะ
จริง
จริง แบบ
แบบเยอะนะ
มีแบบความแบบเป็นปีศาจหรือเป็น
โอ้ยแบบเออ
สัตว์ร้ายหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้ก่อนหน้านี้อะไร
น่ารักน่ารัก
คิ้ว
ก็ม
แบบเนี้ย
คิ้วฮาราจู
มีน่า
ี
กุอะไรอย่างเงี้ยก็
รักอะไรอย่างนี้
เยอะมาก
มีแบบ
เศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยคือมีทุกแบบทุกแนวให้เราเลือก
ใช
จ
่
สรรจริงๆอันนี้ก็เป็นแนวอีกแนวหนึ่ง
ริง
ซาซ่า
ใหม่ๆเนาะแล้วก็เด็กๆก็คือเต้นสับมาก
จริง เต้นสับมาก
โอ้โหแบบ
ถ้าเต้นแบบสับมาก
คือ จริง
ต้องต้องต้องเรียนอะ
ต้องเรียน
เออนะ
เออเอลหะเออ
ต้องแบบพื้นฐานเพราะว่าเอาตรงคือแบบซาลซ่ามันคือมันมันคือ ballroom ถูกไหมมันคือแบบมันคือ่แบบลีลา
มันต้องมีพื้นฐานนะใช
มันมีความ
ที่แบบ
ลีลาประเภทหนึ่ง
พลิ้วไหว
มันคือมันแล้วมันต้องมีการใช้ใช้ข
เออ ขา
เออ
าใช้นู่นใช้
เออ
สะโพก
นี่ก็คือต้องมีทักษะในการเต้นซึ่ง
เออเออ
อืม
น้องๆแบบ
เป๊ะปังมาก
เต้นเป๊ะปังมากเราไม่มีอะ
ซึ่งเราไม่มี
พวกเราเป็นศูนย์
เราได้แค่ซ้ายขวาโยกหัวและหมุนตัว
เราได้แต่ เราได้แต่ดูน้องๆเขาเต้น
เออ ใช่
จริงทุกคนอันนี้
ทุกคนสวยมาก
สวยมากสวยมาก
โอ้สวยจริงๆ
เออแบบ
อยากใส่ชุดแบบ
ชอบเนาะ
แต่อันนี้อันนี้อันนี้แต่อันเนี้ยคือแบบเสื้อผ้าไม่เยอะแต่จึ้งไง
จึ
ใช่
งแล้วแบบ
คือ look เดียวแบบ look สอง
มัน
ซาซ่
look เอาอยู่
มันด้วยความแบบ
า
คอนเซปต์ธีมของเขาแบบอะไร
เป็นธีมคอนเซปต์ของเพลงเนาะ
ต้องแดงดำนะ
อย่างเงี้ย
เออ
อะไรแบบเนี้ย
แดงเออ
จริง
เลิศ
เขาบอกว่าให้ no drama นะคะอย่าไปเต้นตามดราม่านะคะทุกคน
จริง จอยจอยจอย
ใช่
ให้มาเต้นซาลซ่าดีกว่า
จอย
จริง
เออ
เนาะแล้วคือแบบแล้วคือแบบ
เลิศมาก
location อะไรอย่างเงี้ยก็คือ
เออ location ดีม
มันมีกลิ่นอาย
เข้ากับธีมเข้ากับ
าก
เนาะ
ธีมการใช้สีการนู่นการนี้การ
อืม
อืมหาโลเก่ง
ตกแต่ง decorate ฉาก
จริง
มากหาโลเก่งจริง
อะไรอย่างเงี้ย
จริง
เนาะเป็นสิ่งที่เราพูดมาตลอดกับ เอ็ม วี โฟร์ อีฟ ก็คือเขาทำถึงตลอด
เขา จริง
อืมอืม
ระเบิดระเบิดหินเขาก็ทำมาแล้ว
แล้วจริงเต้นบนภูเขานู่นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อยู่ในเหมืองหินก็ทำมา
ลำ
ทุก
แล้ว
ตลอด
อย่างคือทำมาหมดแล้วคือ
จริง
ลุ้นอย่างเดียวว่าเวลาที่แบบว่ามีอันใหม่ออกมาแล้ว
เต้นในน้ำ ใช่
แล้ว
ในน้ำ
แล้วจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
โลกใหม่เออ
เออ
Underwater World
Underwater World
อ้าวก็ไม่แน่อาจ
จริง
ไม่แน
จะมีคอนเซปต์
่
คอนเซปต์น้ำน้ำอะไรเงี้ยอาจจะ
นี้ ในเออ
ใช่นาง
ต้องใน
เมื่อไหร่
เงือก
อนาคต
ไม่รู้จริง
จริงแต่ทำถึงมากแล้วทุกคนสวยมากเอา
เนาะ
สวย
เนาะสวยเนาะ
ตรง
มากมันเป็นการแต่งหน้าแบบ
แบบโตขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะ
เออมันจะมีความแบบ
อ่า
ทำให้ดูคมคมมาก
เหมือนสาวใน
เออ
ขึ้นมะ
สเปนสาว
ใช
เออแบบแบบ
่
สเปนคมคม
หน้าคมอะไรอย่างเงี้ยชอบ
จริง
สวยใช้สีแบบสวยอ่ะมันดูนัวนัว
สนุกอะ makeup สนุกชุดสนุก
จริง และเพลงสนุกมากเลยนะคือเรารู้สึกว่าแบบกลิ่นอายด้วยความสไตล์เพลงเพลงแล้วก็เนื้อเพลงค่อนข้าง
ใช่โคเออ
เออ
ที่จะที่จะเป็นแค่แบบ
ชวนให้แบบ
ติดหูอ่ะ
เนาะ catchy อ่ะ
อืมอืมแล้วเด็กๆคือแบบ
อืม
สวย
<clears throat> แยกส่วนร่างกายได้ดีมากเลยอะ
ใช่ใช่ ใช่แบบ
เคลื่อนไหว
เออคือไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรสนิทกับร่างกายตัวเองวะ
isolation ดีมาก
เออ ใช่แบบมีความสนิทกับร่างกายตัวเองมันก็เลยแบบสามารถแยกได้แต่ว่าเราอะเหมือนกายภาพบำบัดเหมือนว่ากายภาพ
ลองดิ
แค่แค่อย่างเงี้ย
ปวดตัวปวดคอ
กูก็ปวดคอแล้วอ่ะ
มันก็ก็
ก็อะแต่คือแบบน้องเก่งมาก
โอ้ยแย่ว่ะป้าอ่อมมาก
น้องเก่งมาก
จริงแต่เด็กๆคือแบบเก่งมากแล้วก็สวยมากจริงๆทุก
ใช่
เนาะ
คนเพลงก็สนุก
เย
เลิศมาก
ชอบชอบเลยอ่ะ
้
จริง
จริงแต่แค่เต้นตามไม่ได้เท่านั้นแหละ
มึงไปออกกำลังกายเพราะให้
ซาซาเต้นซาซา
ให้ครูครูคลาสเปิดเพลง
เออ
อ่
นี้เพราะว่าเหมาะน่าน่าจะ
ใช่
า
เหมาะ
เฮ้ยแต่เขามีแบบ session ไอซาลซ่าด้วยนะหมายถึงแบบ
ออกกำลังกายด้วยสไตล์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เคยเห็นเออ ใช่แบบเต้นเลยแบบไปซาลซ่า dance group dance เลยอ่ะแบบออกกำลังกายอ่ะ
เออเลิศนะ
ซึ่งกลัวมันน่าจะเหงื่อออกอยู่นะเต้นอย่างเงี้
อ่า
ใช
ย
ก็ใช่
่
หมุนไปหมุนมาเนี่ย
จริงเอาจริงๆก็คือการเต้นอะไรอย่างเงี้ยมันเหนื่อยนะ
มันทั้งร่างอ่ะแล้วกูเป็นคนไม่สนิทกับ
จริงแต่ว่า เราน่าจะสภาพแบบไม่ทันอะนึกออกปะ
กูไม่สนิทกับ
ร่างกายตัวเอง
กูไม่ค่อยถูกกับ
เออ
ร่างกายตัวเอง
เออแบบซ้ายขวากูยังนับไม่ค่อยจะถูกเลยอ่ะเมือง
นะทุกคนพวกเราก็น่าจะเป็นป้าอ่อมปล่อยให้น้องโฟอีฟเต้นก่อนแล้วเรา
นะ เออ ให้เรา
ใช่เราดูน้องแบบเต้นแบบ
ก็ ดูจอยๆเนาะ
สวยงามเพลินๆนะคะ
เออนะ
ถือว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ประทับใจมาก
เย่เก่งมากเก่งมาก
เก่งมากคือเลิศที่สุดนะ
รอติดตามผลงานต่อๆไปนะว่า
ใช่ ขอให้ดังๆยิ่งขึ้นไปนะคะ
จะมีคอนเซปต์อะไรแบบไหนอีก
ใช
จริงค่รับผมไว้เราเจอกันใหม่วันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย